ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆของกองทัพบกเพื่อประชาชนนะคะ น้องคนสุดท้องของกองทัพบกได้พร้อมใจการบริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทยค่ะ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการส่งต่อโลหิตเป็นของขวัญให้กับผู้ป่วยค่ะ ที่กองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่ แปด ค่ายสีหราชเดโชไชย จังหวัดขอนแก่น น้องๆทหารใหม่ผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมพี่กำลังพลทหารจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมบริจาคโลหิตให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น สภากาชาดไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งต่อโลหิตเป็นของขวัญให้กับผู้ป่วยผ่านสภากาชาดไทย เพื่อเตรียมความพร้อมและจัดหาโลหิตที่ปลอดภัย ไว้รักษาผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องใช้โลหิตในการรักษา ทั้งนี้ยังเป็นห้วงวันหยุดยาวในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสำรองโลหิตให้เพียงพอต่อการช่วยเหลือชีวิต กรณีผู้ป่วยฉุกเฉิน เช่นอุบัติเหตุบนท้องถนน เหตุทะเลาะวิวาทและเหตุอื่นๆ ที่ต้องใช้โลหิตในการรักษา ขณะที่ความต้องการโลหิตสำหรับการใช้ในการรักษาผู้ป่วย ยังคงมีอัตราการเบิกจ่ายในแต่ละวันในจำนวนมาก ดังนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ นอกจากการเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสำรองไว้ในคลังเลือดกลาง สำหรับใช้ในภาวะวิกฤตฉุกเฉินแล้ว เนื่องจากขณะนี้เลือดสำรองในคลังเลือดกลางทุกกรุ๊ปนั้น มีอยู่ในจำนวนน้อยมาก จึงซึ่งการร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ได้โลหิตจำนวน สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะ